สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่คอลัมน์ดูดวงรายปักษ์วันที่ 16 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2565 ดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ การงานค่ะ ช่วงนี้เป็นการดีกับการที่จะมีผู้ใหญ่หลายๆฝ่ายหรือจากที่อื่นๆกำลังพยายามอยากจะได้ตัวคุณไปร่วมงานด้วย เพราะด้วยความสามารถโปรไฟล์ดีและคุณลักษณะที่โดดเด่นในการทำงานของคุณกำลังเป็นที่ต้องการตัวเป็นอย่างมากค่ะส่วนเรื่องของการเงินนะคะ จะได้รับเงินพิเศษสมทบค่ะ สุขภาพค่ะ ระวังเรื่องของอาการเจ็บคอและอาการร้อนในค่ะ ความรักค่ะ คนโสดกำลังเป็นที่โดนใจของใครหลายคนแต่ไม่ต้องรีบค่ะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ จะมีเรื่องการวางแผนที่ต้องปรับจูนกันอีกครั้งเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตค่ะเสริมดวงค่ะทำบุญกับผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากจะดีค่ะดวงของคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ การงานค่ะ ช่วงนี้จะเจอกับสภาวะที่ต้องอดทนกัดฟันกับการที่ต้องแบกรับทำหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบเหมือนลุยเองเพียงตัวคนเดียวในทุกส่วนของงาน ก็เป็นเพราะบรรดาเหล่าบริวารรอบตัวเกิดไม่ได้ดังใจหรือไม่สามารถช่วยแบ่งเบาอะไรได้เลยส่วนเรื่องของการเงินนะคะ จะได้ทุนคืนค่ะ สุขภาพค่ะ ระวังเรื่องของความเครียดความกดดันที่จะส่งผลต่อน้ำหนักตัวค่ะ ความรักค่ะ คนโสดจะได้ทำความรู้จักกับคนที่หมายปองค่ะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ จะมีเรื่องให้ทะเลาะระหองระแหงกันเป็นพักๆค่ะเสริมดวงค่ะทำบุญเกี่ยวกับความเชื่อทางศาสนาจะดีค่ะดวงของคนที่เกิดวันอังคารค่ะ การงานค่ะ ช่วงนี้จะมีเรื่องความหลงลืมหรือการจดจำที่ผิดพลาดทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยสู้ดีในการทำงานเลยทำให้กำลังใจและพลังงานต่างๆในการทำหน้าที่ของตัวเองได้ถดถอยลงไปบ้าง แต่ก็ควรมีสติตั้งมั่นกับการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอก็จะดีค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ปานกลางค่ะ สุขภาพค่ะ ระวังจะได้รับเคราะห์จากสัตว์สี่ขาค่ะ ความรักค่ะ คนโสดจะมีคนเข้ามาชอบพอหรือมีคนดีเข้ามาจีบนะคะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ ถ้าไม่มีเรื่องอื่นๆเข้ามาให้ต้องทะเลาะกันก็จะลงตัวค่ะ เสริมดวงค่ะทำบุญค่าน้ำค่าไฟจะดีค่ะดวงของคนที่เกิดวันพุธค่ะ การงานค่ะ ช่วงนี้จะเจอคนนอกที่ชอบเข้ามาวนเวียนป้วนเปี้ยนจนเริ่มเข้ามาก้าวก่ายในเรื่องของการทำงานจนลามปามไปถึงเรื่องส่วนตัว เลยเป็นสิ่งที่กำลังรบกวนสมาธิในการโฟกัสเรื่องงาน แต่ถ้าไม่คิดอะไรมากทุกอย่างก็จะผ่านไปเองค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ จะได้กำไรดีค่ะส่วนเรื่องของสุขภาพค่ะ ระวังจะป่วยไข้จากสภาพอากาศตามฤดูกาลค่ะ ความรักค่ะ คนโสดจะได้เจอกับคนที่มาจากต่างถิ่นที่ทำให้ใจเต้นค่ะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ จะลงเอยกันด้วยดีในทุกๆเรื่องเพราะเชื่อใจกันเป็นอย่างดีค่ะ เสริมดวงค่ะทำบุญกับพระธุดงค์คนเดินทางหรือการสร้างสะพานทำถนนจะดีค่ะดวงของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ การงานค่ะ ช่วงนี้จะมีการติดต่อประสานงานเข้ามาจนกลายเป็นสาย connection ใหม่ๆสำหรับการทำงานที่เป็นการต่อยอดไปในวงการที่กว้างขวางมากยิ่งขึ้น และได้เข้าไปสู่การพบปะผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีอำนาจอีกด้วยส่วนเรื่องการเงินนะคะ จะได้รับเพิ่มจากการเป็นนายหน้าค่ะ สุขภาพค่ะ ระวังอุบัติเหตุจากการขึ้นที่สูงค่ะ ความรักค่ะ คนโสดจะบังเอิญได้เจอกับคนรักเก่าที่เขาไม่เคยแคร์ให้ได้นอยเบาๆค่ะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ ได้ทำงานร่วมกันเป็นทีมเดียวกันประสบความสำเร็จเอามากๆค่ะ เสริมดวงค่ะทำบุญให้กับคู่รักคู่แต่งงานจะดีค่ะ ดวงของคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ การงานค่ะ ช่วงนี้จะมีเรื่องปัญหาของการเข้าใจผิดในเรื่องของการทำงานและการประสานงานที่เนื่องมาจากความเกรงใจที่เป็นอุปสรรคในการสื่อสาร และยิ่งเจอกับความจำกัดของเวลาด้วยยิ่งทำให้ทุกอย่างกระชั้นชิดไปหมดค่ะส่วนเรื่องของการเงินนะคะ เสมอต้นเสมอปลายค่ะ สุขภาพค่ะ ระวังเรื่องของอาการท้องเสียและอาหารเป็นพิษค่ะ ความรักค่ะ คนโสดยังไม่มีกระจิตกระใจที่อยากจะคุยกับใครค่ะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ รักกันสมานฉันท์ปรองดองกันดีเอามากๆค่ะเสริมดวงค่ะทำบุญกับผู้ที่สูญเสียคนรักหรือสูญเสียคนในครอบครัวจะดีค่ะ และสุดท้ายดวงของคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ การงานค่ะ ช่วงนี้จะมีจังหวะพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกจะมีแต่เรื่องที่ไม่ชอบมาพากลเข้ามารบกวนทั้งสภาพร่างกายและจิตใจทำให้กระทบกระเทือนไปในหลาย ๆ มิติของตัวเอง แต่ก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เพราะมันเป็นเรื่องที่ต้องเผชิญทั้งนั้นค่ะส่วนเรื่องของการเงินนะคะ รายรับลดลงไปบ้างค่ะ สุขภาพค่ะ ระวังเรื่องของอาการปวดหัวเวียนหัวเลือดไหลเวียนไม่สะดวกค่ะ ความรักค่ะ คนโสดจะเจอกับความเงียบๆหายๆจากการสื่อสารค่ะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ คนรักพยายามตามง้อตามเข้ามาเอาใจมากยิ่งขึ้นค่ะ เสริมดวงค่ะทำบุญกับผู้ใช้แรงงานหรือเกษตรกรจะดีค่ะ
ก็ครบหมดแล้วนะคะสำหรับคอลัมน์ดูดวงรายปักษ์จาก Young Pride Club และ NoNieta Fortune ค่ะ สามารถกดไลค์กดแชร์และกดติดตามคอนเทนต์ดีๆจาก Young Pride Club และ NoNieta Fortune ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ